แล้วนะเห็นไหม
เฮ้ย
จับปูจ้า
ขาหลุด อาหลุด
ขาหลุด
เออเอา ซอยกัน
นั่นนั่นทุกคนกำลัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ช่วยจริงๆงั้นกั้นเลย
เอาเอาลงเอาลง โอเค
โอเค
เย้
นี่
เก่งมาก
อุ้ยขนาด อุ้ย อุ้ยยิ่งถ่ายวิดีโอยิ่งสวยกว่าเดิม
ไหน อันไหนเห็นขานี่
เออบัง
ไหน
บังไง
ไหน
เบิ้งหน่อยมิกเบิ้งหน่อย
นู่ น นู่นนู่นบอสบอส นู่น สวยมาก นู่น เห็นไหม สวยมากเลย แล้วก็เจอบอสน้องบอสค่ะ ไหน อุ๋งอุ๋งดิ อุ๋งอุ๋ง
นี่หอยเล่นเล่น
โอ้ยเดี๋ยว
นี่นะคะนามิ
นี่หอย
เออนั่ง นั่งดู นั่งดู
ไหนหอย
เออ นั่งดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
จับปูกัน
เว้ยตัวนี้กล้ามใหญ่
นั่งนั่ง
นี่ตัวผู้
เย้
เออ นั่งเลย นั่งเลย
เห็นไหม
นั่งเลย
นั่นแหละ จับเข้าเลย
นี่ตัวผู้
เดี๋ยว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 
กล้ามใหญ่มาก
เอาเอาใส่เอาใส่เข้าไป โอเค
เย้
เรียบร้อย
ว้าย
ร้อย ปู
นี่ร้อยเอ็ด
ไม่มีงดหรอกนั่งไป เอออะ
เป็นไง
ไม่ต้องถอด ไม่ต้องถอดใส่ก่อนใส่ใส่เดี๋ยวมันเวลานี่เออ
นานอยู่นะเนี่ย
กว่าจะเซ็ต
หนึ่งนาที
เอ้ยเรื่องไปถ้าตั้งเวลาก็คงไม่เสร็จหรอก
มีไหมจ๊ะ
มีไหม
มีน้อยเนาะ
มีไหม
มีโอมจับได้ปะ
ดูพี่โอมจับปู
ซูมเข้าใกล้ๆนะ
พี่โอมจับปู จับดีๆนะ ระวังนะ
ช่วย ช่วยหน่อย
เออ เห็นปูไหม
นี่ซอ
ปู จับปู
จับได้หรือยัง
เออจับเลย
โอมเดี๋ยวเขาช่วยไหม
อืม
นี่จับ ตอนจับจับอย่างนี้
หมวก
นี่
หนูถอดของหนูทำไมล่ะ
นี่กดนี้ นี่อ่ะจับเบิ้ง
ดูนะคะ สอนวิธีการจับ
เออ
จับ
ปู
แล้วก็จับหลังมัน
อืม
ยังไม่เห็น
จับได้ไหม
จับสองมือเลย มือนึงกดไว้ มือนึงกดไว้อย่างซี่แล้วก็อีกมือนึงก็จับ
ถ่ายน้ำมิกตอนจับปูสิ ถ่ายน้ำมิกตอนถ่ายปูสิ
น้ำมิจับปูชิ
อะไรอะไรอะไร
นี่นะคะทุกคนตอนนี้กำลังสอนอยู่
เขาจับปูกัน
อ่ะปล่อยปล่อย นี่
นี่ได้ปูแล้ว
นี่จับอย่างนี้
หยุด
กดกดลงอ่าแล้วก็อีกมือนึงจับ อืม
เจ็บตังเจ็บเจ็บเจ็บเปี้ยง
เจ็บอะไร
ไป
เย็น
อืม
ว้าว
โอ้ก็สีแดง
อมอมอม
น้าหนิงบอกว่าให้ใส่ไว้
กัดนะ
ใส่ไว้เร็วๆสีได้บ่เนาะปูตัวนี้ มิกจับมา
ตัวนี้ นามิจับเหอะไม่ได้หรอก
ไปยังไปยัง
โอมโอมมันจะเข้าเท้าโอม
เดี๋ยวเดี๋ยว
นามิจับ ไป
โอ้ย หนีบ หนีบ ปูหนีบ โอ้ย โอ้ย
นี่กว่ามันจะปล่อยนะ
นามิไม่เจ็บหรอ
เจ็บโอ้ยโอ้ย เอา
บอกโอมก็จับไม้จับเบอร์ทั้งโตน่ะนะ
จับ จับนี่เออ
ย่านเฮ็ดหยังก็ว่าเดี๋ยวนี้
ได้
จับตั้งหลายโตล่ะ
นี่
ตัวนี้ไม่ได้อีกตัวเดียว
นี่ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งปล่อยนะหลิงหาเปิดปากให้เอาใส่เข้าไป โอเค
เย้
พอหรือยังอ่ะ
ก็ขุดไปขุดไปจนมันหมด
ยัง